ทำขนมที่กำลังฮิตใน TikTok ตอนนี้นะคะ พุดดิ้งนมสดขนมปังนะคะ ก็จะมีขนมปังนะคะ 3 แผ่นแล้วก็นมข้นนะคะ แล้วก็นมจืดที่จริงในสูตรเขาบอกว่าใช้นมแบบ นมข้นจืดแต่ไม่มีก็เลยใช้นมจืดนะคะ แล้วก็ไข่ไก่2ฟองแล้วก็น้ำตาลไว้ทำคาราเมลนะคะ มาดูกันนะคะว่าจะเป็น พุดดิ้งขนมปัง นมสดหรือว่าจะเป็นสังขยาหรือว่าจะเป็นทิ้งนั่นเองนะคะ ถ้าออกมาหน้าตาสวยงาม ทุกคนก็จะได้เห็นคลิปนี้ ถ้าไม่สวยงามก็จะได้ลงถังขยะ
หั่นขนมปัง แอ็กซิดองนะคะ นี่อร่อยตรงนี้ดู ใส่ครึ่งกระป๋องพอ จานลงไปเลยค่ะ และตามด้วย เปิดเตา
หลังจากใส่มะนาวลงไปนะคะ น้ำตาลถึงกลายเป็นคาราเมลนะคะ
หลังคาราเมลไหม้แล้วก็เท แล้วก็เกลี่ยค่ะ เกลี่ยให้ทั่วๆนะคะ นะคะ จะเป็นหรือเปล่านะคะ นะคะทุกคนดูนะคะว่าจะเป็นพุดดิ้งหรือจะเป็นอะไรนะคะ ครบ 20 นาทีแล้วนะคะ หน้าตาเหมือนถังขยะเลยค่ะ เหมือนขนม
มาทุกคนมาลุ้นระทึกกันนะคะ ว่าถ้วยจะออกมาเป็นยังไง 1 2 3 ทำไมมันไม่หลุดอะทุกคน ตันตะ ว้าว ไม่น่าเชื่อค่ะท่านผู้ชมค่ะ โอ้โอ้โอ้ กินได้อยู่ตัวนี้แม้ตอนแรกนึกว่าจะกินไม่ได้นะคะทุกคน
นะคะ พุดดิ้ง นม พุดดิ้ง
มาลุ้นตอนผ่ากันเลยนะคะว่าออกมาจะเป็นยังไงนะคะ จะน่ากินหรือว่าจะได้ทิ้ง หรือจะเป็นสังขยาหรือเปล่านะคะ โอ้ โอ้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 ว้าว น่าจะกินได้นะทุกคน ว้าว เป็นอยู่นะคะทุกคนไม่เป็นสังขยาอย่างที่คิดนะคะ ตอนแรกนึกว่าจะเป็น สังขยานะคะ ที่ไหนได้กินได้นะคะทุกคน เป็น พุดดิ้งที่กินได้นะคะ ว้าว ถือว่า สำเร็จลองมาชิมรสชาติดูนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ ลองชิมดูนะคะ พุดดิ้งคาราเมล เป็นยังไง ไม่อยากจะเชื่อว่าอร่อยค่ะทุกคน สูตรทำมั่วๆตอนแรกก็จะได้นึกว่าจะกินไม่ได้แล้ว กินได้เฉยเลยค่ะ ของจริงจาก TikTok ไม่ใช่ว่าจะกินไม่ได้ทุกอย่างนะคะ กินได้ค่ะ แต่ว่า อย่างที่บอกนะคะ ขั้นตอนทำ คาราเมลก็คือ ถ้าใช้น้ำตาลทรายให้ใช้ มะนาวนะคะ หรือว่าเลมอนนะคะ บีบลงไปแทนน้ำเปล่านะคะ ไม่แนะนำให้ใช้น้ำเปล่านะคะ ไม่งั้นจะกินไม่ได้ ไม่ใช่กินไม่ได้สิ น้ำตาลที่ทำเป็นคาราเมล มันจะไม่เป็นสีคาราเมลไหม้แบบนี้ มันจะเป็นสีขาวแห้งไปเลยนั่นเองนะคะ ต้องใช้มะนาวนะคะทำเป็นคาราเมลกับน้ำตาลทรายขาวนะคะ กินได้ค่ะทุกคน เยี่ยมเยี่ยม My Pudding is super can กินได้ค่ะ ว้าว ประสบความสำเร็จนะคะทุกคน